สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะพามาต้มไก่ ต้มอกไก่ ตับไก่เนาะใส่หอมหัวใหญ่ กับมะเขือเทศ แต่บะบีบส้มเจ้า ต้มธรรมดา ว่าจะต้มให้ป้าป้าเนาะป้าป้าเป็นบะบีบส้มเนาะ น้ำเดือดแล้วเจ้า เอาก้อนซุปไก่ลงไปก้อนหนึ่งเนาะ ต้มธรรมดาเจ้าต้มบ้านๆเหมือนคล้ายๆบ้านเขาเป็นต้มใส่เกลือใส่หยังอีกกะแตนี่ก็จะปรุงพวกซีอิ๊วเนาะ ใส่ก้อนซุปไก่แต่บะบีบส้มเจ้าคนญี่ปุ่นเปิ่นบ่กินส้มเนาะ ต้มเหมือนคล้ายๆเขาต้มให้ละอ่อนกินน่ะ บ่ใส่พริกบ่บีบส้ม กำเดียวถ้าเขาจะบีบส้มเขาก็เอาไปใส่ที่หลังในถ้วยมัน แต่ในหม้อนี่จะบ่ใส่ คนญี่ปุ่นเปิ่นบ่ใจชอบกินส้มนะเจ้าออกเปรี้ยวๆเนี่ยเป็นบางคนที่ชอบกินเนาะ ปรุงแบบไทยๆส่วนมากเพิ่นจะมากินกันคนบ้านเฮานั่นนั่นคนญี่ปุ่นเนาะ ห่างจากใครเจ้าเอาใส่ลงไป แต่มันอร่อยนะเจ้าต้มแบบนี้ป้าดาวต้มบ่อยค่ะต้มแบบแบบบีบส้มนี่นะ แต่ส่วนมากบะหล่ำที่ไทยเนาะ ป้าดาวขออัน ซอสหอยใส่ไปนิดหนึ่ง สูตรนี่จะบะบีบส้มเจ้า เอาไก่ลงต้มเลย อกไก่หนึ่งอกเนาะแล้วก็ตับไก่ ทีแรกก็จะเอาแต่ตับไก่เจ้า เอาแต่เฉพาะตับไก่อบซีอิ๊ว แต่พอนี่ก็เลยเอาอัน เอาเนื้อมันใส่ตัวอีกอะต้มอกไก่ตับไก่ค่ะ มานะเจ้า อืมที่พองอันเลือดตับนะนี่น่ะ ป้าดาวตาออกสองรอบแล้วเนี่ย แต่มันจะเป็นอย่างเจ้า <coughs> ตับไก่ตับไก่ใส่หอมหัวหลวงไปตัวนะ ป้าดาวเอาอันตะไคร้ใส่ตัวเจ้าจักไข่อ่ะ แก้คาวต้มธรรมดาใส่เกลือก็อร่อย ตับไก่นี่นะ แต่ป้าดาวนี่กินเยอะมันได้ สมัยก่อนนี่ชอบกินกะ ตอนนี้จะกินเพียงสองสามคำแค่นั้นมันกรดยูริกเยอะเจ้า กินแล้วมันปวดแขนปวดขา เสียดาย เขาตอบกับป้ากันเนี่ย ตับไก่นี่นะไอ้ยังก็เคยกินมาหมดนะเจ้า ตอนนี้อายุเยอะ สิ่งไหนที่เขากินมาได้เขาก็หยุดเยอะกะ เพราะเคยกินมาแล้วมันก็จะกินอยู่ จะกินเนื้อไก่ ตับไก่นี่ก็จะบิดเอาสักน้อยหนึ่ง จะกินสักสองสามคำอีนี่แค่นั้นอะ ดีมดีน้ำหม้อแกงนี่แห้งแล้วเนี่ยป้าป้าเพิ่นสอบเอาน้ำเขาใส่เข้าเนาะ ถ้าต้มแบบนี้นะ อร่อยนะเจ้าต้มแบบนี้ ถ้าเขาอยากจะใส่ส้มอยากจะใส่พริกเขาเอาไปกัดทีหลังเอา เวลาเขาตักเขาใส่ถ้วยอ่ะมันกินแยกถ้วยแยกจ้อนกันอยู่แล้วเนาะ อร่อยนะเจ้าต้มแบบธรรมดานี่ มันเหมือนคล้ายๆต้มเปรี้ยวต้มส้มนั่นแหละ แต่ห้ามเอาส้มเข้าใส่ในหม้อบ่ได้ ก็เดี๋ยวถ้าเขาตักออกกินเขาก็เอาอันบีบส้มมะนาวใส่ในถ้วย ไม่เห็นจะยากเลยจ้ะเพราะคนในบ้านมันกินมาเหมือนกันเนาะ <coughs> ผงชูรสแล้วแต่ชอบเจ้า ป้าดาวชิมดูแล้วอ่ะจับพอดีอ่ะเพราะป้าดาวปรุงรสด้วยเกลือเนาะ ตอนเอาใส่มาหันเพราะว่าป้าดาวตอนที่ป้าดาวเอาใส่นะป้าดาวปิดโทรศัพท์เพราะว่าอัน มันจะนานจะเนินจะมาจะมึนไปอีกอะ ทำกันดูนะต้มแบบบะบีบส้มเจ้าอร่อยหอม ต้มแบบบ้านๆเนาะ ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าต้มแบบแบบบ้านๆเนาะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้าปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเนอจำได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ